ครับ สวัสดีครับผมอาจารย์อมรนะครับจาก BTC ภูเก็ตนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำว่า Virtual Office มันคืออะไรกันนะครับ Virtual Office คือออฟฟิศเสมือนจริง ในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่มีตัวตนนะ มีครับ แต่มันคือออฟฟิศเสมือน หลักการทำงานของมันยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มต้นก็คือว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะมีบริษัท แต่อาจจะมีงบน้อย ถ้าเกิดว่าเราไปเช่าตึกสำนักงานอย่างน้อยๆ เขาจะต้องมีประมาณสัก 20,000 ต่อเดือน คราวนี้เขาก็จะต้องไปตกแต่งอีก พาเจ้าหน้าที่มาซื้อโต๊ะซื้อเก้าอี้ เสียค่าไฟ เสียค่าน้ำ เสียค่าโทรศัพท์ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะออฟฟิศของเขาอ่ะอาจจะไม่ได้มีลูกค้าเข้ามาทุกวัน ตรงนี้ครับมันแก้ pain point ได้ เขาใช้ Virtual Office คือเขามี address ที่อยู่นะครับ ที่อยู่ในกล่องนี้ 1 กล่องคือ 1 บริษัท หมายถึงว่าเขาสามารถเช่าพื้นที่ของอาคาร BTC นี้แล้วก็ใช้บ้านเลขที่นี้ได้ ลูกค้าที่มาติดต่อหรือว่าคนที่จะมาส่งเอกสารทั้งหมดนะครับ ก็จะส่งลงกล่องใบนี้ที่เป็น address ของบริษัทของลูกค้าของเรานะครับ ที่มาเช่า Virtual Office ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ จดจัดตั้งการจดทะเบียนบริษัทได้เหมือนกับบริษัททั่วไปเลยสำนักงานที่ตั้งใช้ที่นี่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นหมดปัญหาเรื่องที่สรรพากรหรือว่าใครต่อใครที่จะมาตรวจ เพราะเรามีพื้นที่ถูกต้อง มีบ้านเลขที่ถูกต้องนะครับ การจดจัดตั้งบริษัทถูกต้อง เดี๋ยวเรามาชมคลิปถัดไปว่าความแตกต่างมันคืออะไรนะครับ